สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ แม่ครูจะพาไปดูเจ้าย่าตะเคียนนะครับ หรือ เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าย่าตะเคียนแต่ละนางนะครับ ว่าท่านจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้เดินทางมาที่ อุดรธานีนะครับนี่ มาดูย่าตะเคียนที่นี่จะมีย่าตะเคียน หลายนางเหมือนกันนะครับ แต่ละนางก็คงจะมีอายุประมาณ เกือบ หลายร้อยปีนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่มากครับ ไม่เคยเจอ เจ้าย่าตะเคียน ที่ไหนจะสมบูรณ์และต้นใหญ่ขนาดนี้นะมีลำต้นที่สูงยาว แล้วก็เรียวนะครับ สวยงามมากครับ ตะเคียนที่นี่ครับ สวัสดีครับแม่ครู วันนี้แม่ครูจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกจ๋าทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้แม่ครูจะพาลูกๆมาดูนางตะเคียน เอ่อ ในการที่ แม่ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ในเรื่องของนางตะเคียนนะคะ ที่มีอยู่จริง และก็นางตะเคียนที่ลักษณะแบบไหนที่จะมีนางตะเคียนอยู่ในลำต้นนั้นจริงๆ หรือมีผีนางตะเคียนอยู่ในลำต้นนั้นจริงๆ ดูลักษณะนะคะ จากลำต้นนี้นะคะ ก็ ถามว่าอายุไขของเอ่อนางตะเคียนในลำต้นนี้นี่ มีอายุไขประมาณกี่ปีคะแม่ครู นะคะ บางคนเดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะ บางคนบอกว่าเอ่อนางตะเคียนที่เอาที่เอาขึ้นมาจากน้ำอ่ะ อายุหลายพันปีนู่นนี่นั่น จะมีนางตะเคียนสถิตอยู่ในต้นลำต้น แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะลูก ถ้าลำต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ถึงจะขึ้นมาจากน้ำท่านก็จะเป็นอ่าเป็นภาพที่เป็นแบบว่าเหมือนเหมือนอยู่ในน้ำ เพราะว่าจะเป็นลวดลายของนางตะเคียนอ่ะ ส่วนมากจะเป็นเอ่อไม้ที่ เขาเล่าขานกันว่า จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อยู่ในลำต้นนี้อ่ะนะคะ แต่ว่า ลำต้นนี้น่าจะประมาณสักเจ็ดร้อยแปดร้อยปีได้ไหมพ่อครู
น่าจะได้ครับ
ได้นะ
ใช่ครับ เพราะว่าห้าปีต้นเล็กๆนี่
ใช่ห้าปีต้นเล็กๆใช่ไหม
ที่บ้านเรานะที่เราปลูกไว้
นี่ประมาณเจ็ดแปดร้อยปีถ้าจะได้นะคะ
ใช่ครับ
ยังไม่มีใครมามาขอโชคกับย่า
ครับ
ยังไม่มีใครมาแตะต้องหรือว่าเข้ามา เอ่อทำอะไรในการขอโชคลาภนู่นนี่นั่นกับย่านะคะ แม่ครูก็เพิ่งเข้ามาเจอแล้วก็เข้ามาเห็นในในครั้งนี้นะคะลูก เจ้าย่าที่อยู่ในลำต้นนี้ชื่อว่า ย่าช่อพกานะคะ
หญ้าช่อปากานะครับนี่นะครับ
ค่ะเจ้าย่าช่อพกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกลำต้นหนึ่งนะคะ
ครับ นี่นะครับหญ้าช่อปากา
เป็นพี่น้องกันนะคะ
นี่ครับ ที่นี่จะมี เดี๋ยวเราตามแม่ครูไปครับ ดูอีกนางหนึ่งครับ เจ้าย่านางนี้ใหญ่มากครับนี่ครับ ใหญ่แล้วก็สูง
แม่ย่าศรีประไพนะคะลูก
แม่ย่าศรีประไพครับ
ค่ะ ท่านชื่อว่าแม่ย่าศรีประไพแม่ย่าศรีประไพมีอายุขัย หนึ่งพันสองร้อย ปีนะคะ นี่ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะคะลูกตั้งแต่สมัยเอ่อ แต่งตั้งสถานที่ตรงนี้ย่าก็มาอยู่ก่อนแล้วนะคะ
ครับ
ถามว่าต้นตะเคียนที่ลำต้นใหญ่ขนาดนี้มีนางตะเคียนไหมคะแม่ครู มีนางตะเคียนค่ะ แล้วนางตะเคียนต้องเป็นผู้สูงศักดิ์เท่านั้นถึงจะอยู่ในลำต้นนี้ได้นะคะ นางตะเคียนก็จะมีหลากหลายนางตะเคียน จะมีนางฟ้าหลายนางฟ้านะคะ จะมีจะมีทั้งชาวบ้านมาเป็นภูต ทั้งเจ้าเมืองมาเป็นภูต ทั้งนางฟ้าบนสวรรค์มาจุติ แต่ว่าเจ้าย่านี้นะคะศรีประไพนี้ท่านเป็นนางฟ้าที่เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ลงมาจุตินะคะลูก ท่านสามารถที่จะดลบันดาลให้โชคลาภกับมนุษย์ได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าเราทำถูกพิธี หรือว่าเรามีความเอ่อ นอบน้อมต่อท่านนะคะ หรือว่ามาขอท่านโดยการที่เราทำถูกพิธีกรรม เราก็จะได้โชคนั้น แต่วันนี้แม่ครูอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่า นางตะเคียนทุกต้นมีผีไหม นางตะเคียนทุกต้น มีนางตะเคียนไหมคะแม่ครู หรือว่าทุกต้นเนี่ยมีกันทุกต้นเลย ไม่มีทุกต้น คนไหนที่แบบว่าเข้าไปเอาขอโชคนางตะเคียนแล้วบอกว่าต้นเล็กๆนะคะลูก หรือว่าบอกว่าตรงนั้นตรงนี้มีผีนางตะเคียนไม่จริงนะคะ นางตะเคียนท่านจะอยู่ในที่ที่เหมาะสม นางตะเคียนท่านจะสถิตในที่ที่เหมาะสมเท่านั้น ก็เหมือนเจ้าย่าศรีประไพนี้นะคะ
เจ้าย่าศรีประไพนะครับ
แม่ย่าศรีประไพเนี่ยท่านเป็นเทพเสด็จลงมาสู่จากสวงสวรรค์ลงมาจุติอยู่ในลำต้นต้นไม้ต้นนี้ ไม่ถ้าเทวดาหรือลูกเทวาไม่ใหญ่จริงจะไม่สามารถสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะลูก หรือไม่มีบุญวาสนาหรือไม่มีบารมีหรือว่าไม่มีในเรื่องของผู้สูงศักดิ์หรือยิ่งใหญ่จะไม่สามารถสถิตอยู่ในลำต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ มันก็เหมือนเราก็ดูคล้ายๆเหมือนกับมนุษย์นั่นแหละค่ะ ใครที่อยู่บ้านหลังใหญ่คนนั้นก็ย่อมมีเกียรติมีศรี คนนั้นก็ย่อมมีสมบัติพัสถาน ยิ่งอยู่เคหสถาน คนนั้นก็ยิ่งร่ำรวยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วย่าศรีประไพท่านก็เป็นอีกนางหนึ่งที่ร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งและก็มีบารมีถึงขั้นเป็นเทวดานางฟ้าเลยนะคะลูก
ครับ
นี่คือเรื่องจริงนะคะ แล้วคราวนี้ถามว่าแม่ครูคะ แม่ครูไม่ขอโชคกับแม่ย่าตะเคียนศรีประไพเหรอคะ แม่ครูมาดูเห็นถึงขนาดนี้แล้ว แม่ครูมาเห็นไว้แล้ว แต่แม่ครูจะมาขออีกทีนึง แม่ครูก็ต้องมาด้วยหนึ่งข้าวของของหอมของเซ่นไหว้พร้อมทั้งเครื่องบรรณาการ เครื่องบรรณาการที่แม่จะนำมาถวายย่า อันนี้มันเป็นความเชื่อของแม่ครู ความเชื่อส่วนบุคคลของแม่ครู
ครับ
แต่ถ้าเราอยากที่จะได้รับความสำลิดผล เราอยากจะได้อะไรที่มันใช่ละ เราเราอยากจะได้อะไรที่มันแม่นยำ เราก็ต้องกลับมา แล้วเราก็มาทำให้ ถูกจารีต ถูกประเพณี ถูกการที่เราความเชื่อของเราอ่ะ เออ
ครับ
ถ้าเรามาปุ๊บแล้วเรามาขอปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่น มันก็ไม่มีใครที่จะอยากให้นะคะลูก เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีสัมมาคารวะ สองเรามาโดยพลการ สามเราไม่มีเอ่อความ เขาเรียกอะไรอ่ะ
นอบน้อม
นอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่
ต่อท่านครับ
ย่าท่านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเราเอาชีวิตประจำวันของตัวเราเองนะคะ
ครับผม
ไป สืบกับสิ่งที่มีดวงวิญญาณโลกแห่งดวงวิญญาณหรือว่าโลกแห่งสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ต่างอะไรกับโลกมนุษย์แค่มองไม่เห็นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำอะไรเราก็ต้องให้มันรู้หลักการแต่แม่ครูก็อยากบอกกับทุกคนนะคะทุกคนทุกท่านนะคะว่า ให้ทุกคนกดติดตามแม่ครูไว้งวดนี้เราจะได้รับโชคกันอย่างแน่นอนแม่ครูจะกลับมาที่นี่ก่อนงวดก่อนก่อนที่รัฐบาลไทยจะออกนะคะอีกน่าจะไม่เกิน สามสี่ วันแม่ครูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งจะมาขอโชครัฐบาลไทยให้กับลูกๆทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้แม่ครูให้ทุกคนดูก่อนเป็นออเดิร์ฟนะคะว่าให้ทุกคนเตรียมตัวรอนะคะสำหรับการที่แม่ครูจะมาขอโชครัฐบาลไทยแม่ครูก็อธิบายให้ทุกคนทุกท่านได้เข้าใจได้ฟังนะคะว่าเรื่องของนางตะเคียนอะ ที่ทุกคนเข้าไปขอกันเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยไปสั่นงกๆเง็กๆเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่นะคะลูกนางตะเคียนเราต้องดูให้ดีว่ามีหรือไม่มีสำหรับคนที่ศึกษาและบูชาสำหรับคนที่มีความเชื่อ จะดูออกว่านางตะเคียนหรือต้นตะเคียนต้นไหนมีนางตะเคียนต้นไหนไม่มีนางตะเคียนเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนใช้ดุลพินิจและใช้ความคิดนะคะแล้วใช้จิตเอ่อเขาใช้การพิจารณา
กิจ
จิตวิทยา
วิทยา
ในการชมนะคะลูกจ๋าสำหรับวันนี้แม่ครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะส่วนคลิปนี้แม่ครูก็จะฝากไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมาขอโชคกับย่ากันอีกไม่เกิน สามสี่ วันเราได้มาที่นี่แน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครูไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในครั้งต่อไปจ้า